สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อข่าวดีครั้งใหญ่ที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะ ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทาง ฟังเพื่อสร้างกำลังใจ สร้างพลังบวกก็พอนะ อะไรที่ดีๆก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ก็ระมัดระวังตัวไว้บ้างนะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามารับฟังนะคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับจะเป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวมารับฟัง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ ราชินีถือถ้วย สามเหรียญนะคะ สองถ้วย Hangman Ace of Swords Wheel of Fortune นะคะ Empress Seven นะคะ of Water เจ็ดถ้วยนะคะ Kings of Wands แล้วก็ Ace of Pentacles มีไพ่พระพิฆเนศแถมให้อีกหนึ่งใบ Understanding เป็นราศีนะที่จะมีเสน่ห์นะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้นะทำอะไรก็จะเป็นที่สนใจถูกจับตามองเป็นพิเศษ มีเสน่ห์ในเรื่องของอาความสามารถในการทำงานนะในการทำสิ่งต่างๆให้มันสำเร็จได้ในทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะทำงานเก่งคิดเก่งนะหรือถ้าเป็นหัวหน้างานก็จะสามารถบริหารงานนะหรือบริหารคนได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะหรือบางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูดีขึ้น อาจจะมีการไปเสริมสวยนะเสริมหล่อเพิ่มมากขึ้นก็ได้ เพื่อมา support ในเรื่องของการทำงานนะบางท่านต้องใช้หน้าตาใช้ บุคลิกภาพในการทำงานนะคะ อย่างเช่นเป็นดารานักแสดงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะหรืองานที่ต้องพบปะผู้คนต้องเข้าสังคมนะคะภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันก็ต้องนะดูดีก่อนเป็นอันดับแรกนะคะะก็อาจจะมีการไป up level นะความสวยความหล่อ ถ้าจะไปทำสวยทำหล่อที่ไหนนะก็ควรที่จะ ศึกษาหาข้อมูลนะให้อย่างถี่ถ้วนนะคะนะอย่าทำในที่ที่มันอาจจะไม่มีคุณภาพหรือราคาถูกเกินไปนะมิฉะนั้นแล้วถ้าทำไม่ดีออกมาอาจจะต้องกลับไปแก้ไขนะหรือต้องเสียเงินเพิ่มอีกนะเสียเงินไม่ว่านี่อาจจะเสียความรู้สึกได้นะก็ระมัดระวังด้วยเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะในตัวคุณให้ดูน่าสนใจน่าดึงดูดมากขึ้นนะคะอ่าหรือนะอีกความหมายหนึ่งก็คือว่านะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะใจดีกับคนทั่วๆไปนี่แบบว่ามากมายเลยทีเดียวก็ระมัดระวังด้วยนะอย่าให้ความใจดีนะความอชอบช่วยเหลือใครเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนนะคะทำให้เราถูกเอาเปรียบได้นะความใจดีความขี้สงสารมันอาจจะนำพานะซึ่งคนไม่ดีเข้ามาหวังผลประโยชน์กับเราก็ได้ต้องระมัดระวังด้วยหรือการจะไปช่วยเหลือใครก็ตามนะก็ช่วยเหลือเท่าที่เราไหวอย่าช่วยเหลือใครเกินกำลังเกินความสามารถของตัวเราเดี๋ยวเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะก็ระมัดระวังด้วยสำหรับใครนะคะที่ทำอาอาชีพที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะเกี่ยวกับสถานความงามต่างๆขายพวกผลิตภัณฑ์นะเสื้อผ้าเครื่องประดับทำงานด้านการออกแบบด้านแฟชั่นนะคะหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะก็จะ โดดเด่นประสบความสำเร็จดีมากๆเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้ก็จะมีเสน่ห์นะมากๆเลยมีคนอยากจะเข้ามา ทำความรู้จักกับเราอาจจะมาชวนเราไปทำงานด้วยหรืออาจจะมีการร่วมหุ้นนะคะทำธุรกิจด้วยกันก็ได้ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะเจ้าของกิจการก็อาจจะมีคนมาขอนะร่วมลงทุนกับคุณการจะลงทุนร่วมหุ้นกับใครไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนฝูงนะในหมู่ญาติหรือใครก็ตามนะคะก็ดูเรื่องของผลประโยชน์ให้ดีๆด้วยนะก่อนจะเซ็นสัญญาอะไรนะดูอ่านข้อตกลงให้ให้ถี่ถ้วนเพื่อป้องกันการโดนเอาเปรียบในอนาคตนะคะนะการทำงานร่วมกันนะการทำธุรกิจนะ ที่มีการพึ่งพาอาศัยกันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่านะเรื่องของผลประโยชน์มันก็ไม่เข้าใครออกใครก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะรวมถึงช่วงนี้นะความที่เรา มีความโดดเด่นมีความเด่นดังก็อาจจะถูกจับตามองเป็นพิเศษทำอะไรก็ขอให้ระมัดระวังตัวด้วยนะคะทั้งเรื่องของคำพูดนะการกระทำของเราหรือคุณอาจจะถูกจ้องจับผิดอยู่ก็ได้นะคะนะก็ ไม่ต้องไปเครียดมากเราก็ทำสิ่งดีๆนะเราทำดีอย่างไรก็ขอให้ทำอย่างนั้นต่อไปเชื่อเลยว่านะด้วยเกราะแห่งความดีของคุณนี่แหละก็ไม่มีใครจะมาคิดทำร้ายเราได้นะคะช่วงนี้นะการทำงานอาจจะต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะไม่สามารถทำคนเดียวให้สำเร็จได้ต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการแสดงความคิดเห็นนะคะที่อาจจะมีความขัดแย้งกันมีเรื่องของการโต้เถียงกันบ้าง คือถ้าโต้เถียงกันเรื่องงานเนี่ยโอเคแหละ แต่ถ้าเอาเรื่องส่วนตัวบางทีเราไม่ชอบคนคนนี้นะคะนะเวลาทำงานด้วยเราก็อาจจะพูดไม่ดีใส่เขานะอันนี้ไม่ไม่ควรทำนะคะ คือต้องแยกแยะนะเรื่องงานก็คือเรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัว อย่าเพิ่งไปตัดสินใครนะถ้าเรายังไม่ได้รู้จักนะคนคนนั้นดีพอนะคะนะก็อยากให้นะเรียนรู้นะคะนิสัยนะลองทำงานร่วมกันก่อนนะคะลองปรับจูนเข้าหากันในเรื่องของการทำงาน ก็อาจจะทำให้นะการทำงานประสบความสำเร็จ การทำงานร่วมกันก็จะดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะะเรื่องของการงานนะก็ค่อนข้างโดดเด่นนะบางท่านอาจจะทำงานที่อาจได้รับมอบหมายงานที่มันมีความท้าทายมากขึ้น เป็นงานที่มันอาจจะค่อนข้างใหม่สำหรับเราแต่ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะที่มันจะทำให้เราได้พัฒนาความรู้ความสามารถนะคะนะข่าวดีของคุณก็คือการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงาน โอกาสดีๆในเรื่องของการหาเงินด้วยนะคะได้เจอช่องทางในการทำเงินใหม่ๆนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสนะคะพร้อมผลักดันนะให้เรามีหน้าที่การทำงานที่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะแม้บางครั้งนะเราต้องทำงานที่เราไม่ชอบ หรือต้องทำงานภายใต้ความกดดันนะสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อก็คือพยายามนะอดทนนะคะอดทนกับสถานการณ์ต่างๆและเชื่อเลยว่านะความอดทนนั่นแหละที่จะนำพาคุณให้ผ่านพ้นความตึงเครียดผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นั่นเองนะคะไม่มีอะไรบนโลกใบนี้มันจะถูกใจเราไปซักทุกอย่างนะก็อยากให้คุณยอมรับนะในสิ่งนี้ให้ได้แล้วก็ทำให้เต็มที่สุดความสามารถไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะพยายามเต็มที่กับมันนะถ้าผลลัพธ์มันจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ถือว่าเราเต็มที่แล้วนะคะเราทำดีที่สุดแล้วในณขนาดนั้นนะถือว่าคุณมีความสำเร็จนะเกิดขึ้นกับคุณได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะไพ่ Wheel of Fortune นะคะกงล้อแห่งโชคชะตานะที่จะนำพาสิ่งดีๆความสำเร็จนะเข้ามาหาชาวราศีกรกฎนะคะก็บ่งบอกได้ว่า ชีวิตนะจากที่แย่ๆอยู่มันก็จะพลิกฟื้นนะดีขึ้นราวเกิดปาฏิหาริย์กันเลยนะคะเป็นดวงชะตาที่สามารถเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้นะจากที่ไม่ดีมันก็จะค่อยๆดีขึ้นชีวิตมันเหมือนได้ฟื้นตัวนะพัฒนาเป็นไปในทางที่ดีมากๆนะคะคือไพ่สื่อว่านะอย่าคิดว่าชีวิตของเราแย่นะคะยามที่เรารู้สึกท้อหมดพลังใจนะก็พยายามเติมไฟนะเติมพลังให้กับตัวคุณให้มากๆเมื่อชีวิตมันมาถึงจุดต่ำแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้แล้วนะคะนอกจากมันจะค่อยๆทะยานขึ้นอีกครั้งชีวิตเราก็มีขึ้นมีลงนะสลับปรับเปลี่ยนกันไปขอให้นะมีกำลังใจกับตัวคุณให้มากๆเชื่อเลยว่านะด้วยพลังใจด้วย ความมุ่งมั่นตั้งใจนี่แหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่มีข่าวดีเรื่องของ ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ บางท่านอาจจะมีแผนวางแผนซื้อบ้านนะคะ ซื้อคอนโดที่ดิน หรือใครที่ประกาศขายนะ ถ้าเรามีทรัพย์สินอยู่แล้วที่ประกาศขายก็จะขายได้นะ หรือถ้าประกาศเช่าก็จะมีคนมาเช่า มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรืออาจจะได้มาในรูปแบบของอสังหาเลยก็ได้นะ ก็ถือว่าโดดเด่นดีมากๆ แล้วก็ยัง โดดเด่นในเรื่องของ มรดกตกทอดนะคะ การสืบทอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบางท่านอาจจะไปสืบทอดกิจการของครอบครัวนะ ได้ความรู้ได้ทักษะพิเศษอะไรใหม่ๆจากคนในครอบครัวนะ หรือจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ก็ได้นะ จะมีคนมาให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะ ทำให้เราได้เจอหนทางชีวิตที่มันดีขึ้นเหมือนกับว่าเข้ามาชุบชีวิตเรานะคะ เข้ามาทำให้เราสามารถลืมตาอ้าปากได้นั่นเองนะ ก็เป็นราศีที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดู ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะ เมตตาเราเอ็นดูเรานะ ใครทำดีกับเราก็ขอให้ทำความดีตอบแทนนั้นกลับไปนะคะนะ ความกตัญญูความรู้จักบุญคุณคนนี่แหละ ที่จะทำให้เราได้ดิบได้ดีชีวิตไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับทางเกษตรกรรมทั้งหลายนะคะ เป็นเกษตรกรนะ พืชสวนพืชไร่ก็จะมีผลผลิตที่ดีนะ สร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีมากๆ หรือการบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ก็จะก่อเกิดเป็นความสำเร็จที่ดีนะคะ การบุกเบิกอะไรใหม่ๆนะ การเริ่มต้นใหม่ หรือการปรับเปลี่ยนนะคะ มุมมองความคิดนะ ในเชิงบวกจะทำให้เรานะได้รับโอกาสที่ดีนั่นเองนะคะ บางทีเราแค่ปรับเปลี่ยนความคิด ปรับเปลี่ยน mindset นะคะ ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ มันก็จะทำให้เราได้เจอโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำอาชีพ ในเรื่องของการทำเงินนะคะ หรือความสำเร็จในอดีตนะ บางทีมันก็ไม่สามารถจะเอาวิธีนั้นมาใช้ในปัจจุบันได้ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน มีการ adapt นะคะนะ ให้มัน ทันยุคทันสมัยมากขึ้น อะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ก็ขอให้คุณลองเรียนรู้นะคะนะลองที่จะเปิดใจนะลงมือทำอย่าคิดว่ามันยากนะคะนะถ้าเราลองลองลงมือทำมันอาจจะง่ายนะง่ายกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้ บางทีเราชอบคิดไปล่วงหน้าก่อนนะว่ามันไม่โอเคไม่สำเร็จมันยากนะไม่อยากทำก็อย่างที่บอกไปว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องฝืนนะความรู้สึกบ้างต้องอดทนบ้างแล้วบางทีสิ่งนั้นนะสิ่งที่เราไม่ชอบมันอาจจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จหรือ นำพาเงินเงินนะเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาหาเราก็ได้นะคะเนี่ย King of Wands มีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตในเรื่องของการทำงาน มีข่าวดีเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานราชการทำงานบริษัทก็อาจจะได้รับข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำหรือได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำก็ได้ อาจจะมีวิกฤตปัญหาอะไรเกิดขึ้นที่จะบังคับให้คุณต้องแสดงภาวะความเป็นผู้นำนะก็จะเป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้คุณ ได้แสดงนะคะความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่นะมีคนเล็งเห็นนะในศักยภาพของเราพร้อมที่จะผลักดันให้คุณนะคะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะเนี่ยมีโอกาสได้คว้าเงินนะคะคว้าความสำเร็จได้ครอบครองของมีค่าของล้ำค่านะคะหรือคุณอาจจะได้รับรางวัลนะรางวัลพิเศษอาจจะเป็นรางวัลแห่งความขยันรางวัลแห่งความภาคเพียรมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของเงินทองเสมอไปแต่อาจจะได้มาในรูปแบบของโอกาสดีๆในการทำงานโอกาสดีๆในการทำเงินนั่นเองนะคะบางคนขยันอย่างเดียวไม่พอโอกาสใหม่ๆที่มันเข้ามาในชีวิตถือว่าสำคัญมากๆนะคะโอกาสนะบางทีเราไม่ต้องรอคอยโอกาสแต่เราไขว่คว้าโอกาสด้วยตัวของเราเองด้วยการลงมือทำเยอะๆนะคะเรียนรู้เยอะๆนะแล้วโอกาสที่ดีก็จะพุ่งนะเข้ามาหาเราได้นั่นเองนะคะและนี่ก็คือนะคำทำนายสำหรับชาวราศีกรกฎ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ